นี่ครับ สำหรับผู้ใดยังบ่เคยเห็นนะครับเวลาตอมันออกจากห้างมันจะเอาดากหรือเอาหัวออกก่อนนะครับบางคนสิบ่ฮู้เป็นอันนี้เป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่เห็นมื้อนี้เลยนะครับ บางคนอาจจะยังบ่เคยเห็นนะ เห็นหยังนั่นเอาออกดิ
ก็ว่า
ใส่ใส่น้องตัวไหนตัวว่า
นี่ครับ
ใส่
นี่
ยัดเขาอย่างเดียวใส่
อันนี้มันเอามันเอาดากออกกันบ่นี่
นี่ครับ
เอ้า มันคือเอาดากออกวะ
นี่หมูมันตัวหนึ่ง
ใส่จักตัวสักตัว
อิ่มอิ่ม
สองตัวอะไรอีก
วะ
อิ่มดี เบิ่งตัวอ่อนมันแบบ
เอาเบิ่งตัวอ่อนหัวมันเอ้า
นั่น
หัวมันคือออกมามันไปอวยยังไงวะ ฮะ
มันมียูเทิร์นข้างใน
นั่น
ฮะน่ะ เออมันมีแต่หัวดิเนาะ หัวออกมาบัดตัวนี้มันคือเอาดากออกสินี่นี่ มันไปอวยยังไงเอ้าเอ้า
มันมีมันมียูเทิร์นข้างในอยู่
มีอยู่เท่าไหร่
มัน
<laughs> อย่างงี้
โอ้ยเนาะ โอ้ย
วางไหนผู้เชี่ยวชาญเฮา
มันก็
เฮ้ยมันเป็นไง
มันคือคือน้องเขาว่าล่ะครับ
น้องเขาว่าน้องเขาว่าไหนน้องน้องว่าไหน
เมาแล้วเมาแล้ว มันมียูเทิร์นข้างใน
มียูเทิร์นมาสั่น
นี่เด้อครับนี่เด้อมันมันเอาดากออกเด้อบ่เป็นเอาหัวออกเด้อนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมสิจงไว้เป็นหลักฐาน เฮ็ด ถ่ายถ่ายก่อนแป๊บ โอเค ป๊อด สรุปแล้วไปเอาลูกต่อหรือไปเอาแม่ต่อนี่
เอาแม่ แม่ต่อมากิน
ป๊อ ด
เอาสั่นจัดหาผมจะไปโซโล่นี่
ไป
เบิดไปเบิดไปตัวแก
ไปรถไปรถ
นะ
ซุ่มนั่นซุ่มนั่นบ่ทอดมันว่าซุ่มนี้อยู่นั่น
เออทอด
ซุ่มนั้นเอาเอาเอาไปแกงบ่
ซ้ำซ้ำนี่มันแกงแทบอยู่นะ
โอ้ซ้ำนี่กำลังแกงแซ่บ
ตะก้อยตะก้อย
มันอ่อนอยู่
อันนี้
เดี๋ยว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 
เอียงเอียง
ถ่ายรูป
จักรูปนี้
ว่าได้ไหม
เอาก่อนถ้ำเจ้าถ่ายไปก่อนถ้ำ
อืม
บัดนี้ล้างถ้ำในบัดนี้
before เนาะ before after เนาะ
เออ แบบภาพเดียวเลยบัดนี้เอ้ย กลางปีใช่กัน
อยู่บ้านเฮาเพิ่นกินบ่ตัวนี้แกงสิ กินเฮือน
จักแหละผมหาพ่อเทื่อเดียวแหละเขาเจ้าพากิน
มันครับมัน
บ่
เขาบ่เคยกินหลายเทื่อ
มันครับ
อือไป
ของมันของมัน แต่ว่าหมอว่าอยากให้กินหรอกครับมันเป็นของมัน
นะครับ ของมัน
อ่ะ
เป็นหยัง
มันมันดีอัน
มันมันกินกินบ่เซา
มันบ่ดีกับผู้เฒ่า มันดีมันบ่ดีกับผู้เฒ่าครับ
โอ้ยแบบไหนอีก
โอ้ยเป็นละตอนหลาย
คอเลสเตอรอลบ่
ตลอนตลอนตลอน
แต่ว่าเขาว่าโปรตีนมันมีหลายกว่าเนื้องัวห้าเท่าคนนี้ นี่
ว่าแม่มันครับแม่มัน
ต่อกิโลต่อกิโล สำหรับโปรตีนใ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 นพวกนี้นะ นี่เด้อครับคลิปนี้ผมมีหยังดอกมาบอกซื้อว่าตอมันถอยดากออกเด้อยังมันออก แต่ว่ามันถอยออกจากไหนอันนั้นไปหาคำตอบเอาเองนะครับ แต่ว่าหลักฐานมันมีเด้เห็นจังซี่เด้สิวางไหน
ย่ำไปเอายาไฟร่นนะครับมันมันมันสิบ่เห็น
เป็นหยัง
นะ มันสิบ่เห็นตัวถอยดากออก
โอ้
เข้าไปเอาเลยนะ
เขาไปเอาเลยนะ โอ้ยตัวไอ้คนไปตาตาตูบแล้วเนี่ย <laughs>
อยู่อาตาตุ
<laughs> ใส่ล่างแล้วบ่
ได้แล้วครับ
อันนี้ before เบ้ย
พอเร็วพอเร็ว
โอ้บ่ได้ยินเสียงไอ้เบิร์ดจะไปได้เลย
มันบ่คือเนาะเป็นยังไงบุเป็นบ่สวงเลยบุ
อันยินเสียงเราแลบแลบแลบอยู่นี่
มันบ่มองแก๊ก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 เออ
มันมีกระย้อนในห้องแล้ว
นี่ก็ย้อนนี่ก็ย้อนคือหยังวะ
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนกิน
นี่ก็ย้อนกันหยังเอ้า
ไปหย่อนห้องน้ำก่อนตัว
ทอด
นี่ก็ย้อนคือหยัง
โตแม่มันนะครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งครับ
ทำความสะอาดนี่ก็ย้อนไปเลยนะ
ไปหย่อนอยู่ห้องน้ำ
แกะต่อครับ
แกะต่อครับผมแกะต่อ
แกะต่อ
อย่าหยุด
เดือนหน้าบ่แน่เด้ออาจจะมีบัดเดือน
อิหยัง
ขีปนาวุธ
อืมอย่าไปว่ามันมี
เขาหัวพวกข่าวกวางเขาหัวพวกหัวหน้าเขาจะหนีออกนอกประเทศ จงรู้
มันจังได๋ล่ะ
มันเรียนไปแล้วมันสิ่งมันเรียนหนีไปแล้วจน
ข่าวกรองมันก็ มันก็บ่ได้แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกแต่ว่ามันก็มีแนวโน้มนะ
เพราะว่า เพราะว่าตุลานี่บ่ดู ตุลานี่ฉลอง บั้งไฟ พญานาค
ซุ่มซุ่มตัวน้อยๆมันสิอยู่นำตัวอ่อนเนี่ยมันคือหยังวะ
ลูก
ไข่ไหม้บ่
ไข่ไหม
จัก แตนก็เห็นเด้พี่
บ่ไข่
แตนก็คือกัน
ตัวที่บ่สมบูรณ์จะเป็นตัวน้อย
บ่บ่บ่
เออ
พอคิดว่าเด้
แตนบ่แตนก็คือกัน
มันคือหลายแท้หรือว่ามันมาไข่ซ้ำมันไข่ซ้ำ
บ่
มันบ่มันเป็นตัวอิหยังซั้นเดะ
เปล่า มันมาไข่ซ้ำมันมาไข่ซ้ำหรือว่ามันมีตัวมันมีมันมี
หางแตนหางแตนบ้านเราก็คือกัน เคยเห็นคือกันอยู่
มันมีต่อชนิดอื่นมาไข่ใส่รังเก่ามันบ่รังใส่ไข่ซ้อนกันบ่
บ่
ใช่ไอ้มันเป็นอะไร
นี่เด้ตัวน้อยๆนี่
หลายๆนะ
หลายๆนี่เห็นบ่เหี่ยเต็มอยู่นี่นี่มันอยู่นำกันอยู่ในซองเดียวกันเห็นบ่นี่ นี่เด้
อื
เห็นบ่แปลกบ่ตัววะ
ม
อาจจะเป็นแม่ตัวที่บ่สมบูรณ์มาไข่ทีหลังอะนะตัวน้อยๆก็
อืม
ไอ้กระตันก็ม่วนไหม
อืม
ทาน
อืม
ตันกระตาน ยาฟี
มาจากเดือนแล้ว
เซาเด้อเซาเด้ออย่าเฟียนะ
ห้าหกเดือนแล้ว <laughs> เริ่มกระตันแล้วเดะ
ก็ต้องมีแน่ล่ะ
ยาพี่ยาพี่เด้สัน
ฮะ
ยาเฟ่ก็คือดีงามดี
อย่าเฟียคือ
บ่
งาม
โอ
สวยหล่อ
้
มันก็อย่าบ่ได้
โอ
ยาเฟ่นี่
เด้
้
หล่อ
เฟ่
หรือว่าสวยก็ได้ในใน
บ่
งาม
สวยอย่างอื่นได้แต่ว่าผู้หญิงนี่ต้องยัฟฟ้า
บ่
ยาเฟ่ยาเฟ่
อ๋อ
ยาเฟ่นี่ใส่กับผู้ชาย
ผมว่ามันโตบอย่างเดียวซะแล้ว
ซี่ดอกไม้ยาเฟ่ยาเฟ่ โอ้ยยาเฟ่
มาหายาเฟ่เด้อ มันสิเฮ็ดยาเฟ่ให้เขาได้บ่
เฮ็ดดีๆเฮ็ดงาม
อาซากานี่มาบ่ฮอดเฮานี่เบิ่งทรง
ฮะ
มาบ่ฮอดเฮาดอก
ๆสกากับ
น่าสิสกัดแล้วอยู่เยรูซาเล็มเรียบร้อยแล้ว
อีกนาทีหนึง
ห่วยมีนับเวลาพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
ไปต่ำเราตั้งทั่วประเทศนี้ เราไปทั่ว
ตั้งทั่วประเทศอยู่บ่ห่วยตั้งทั่วประเทศสิล้นทนลูกแลนเด้อ มันก็ยิงมาอยู่ไฮฟ้าก็สิบ่ลูกแลนอยู่พี่บ่
เรียนแหละ เรียนข้ามมือเรียนแล้ว
เว้าไป <laughs>
นี่เขายิงมาแล้วแหละ
หาตั้งทั่วประเทศ
โอ้ดังแต่ดังแต่พื้นที่เท่ๆก็ยังบ่แล่นอยู่
ก็พอแห้งอยู่แม่นบ่
แม่นแล้วเจ้าเฮ็ดงานกับนายจ้างเนาะพวกข้อยเฮ็ดงานกับหัวหน้าเนาะ
นี่ครับ ตัวอ่อนมันเว้ยน่ารักไหม
อย่าเฟ่อย่าเฟ่
จุมุจิมิ
ยื้อไว้ได้สมองเด้อ
เยเฟ่คืองาม
อย่าไปบอกว่าเย็ดเคได้อย่าว่าดิ
เย็ดแหม
เย็ดที่
เย็ดแหม
อีนี่อีนี่อีนี่
โอ้ยไปจะรอดจอรถ
เชื่อ
เมียนบ่นี่เมียนบ่นี่เมียนบ่นี่
เชื่อไปบอก
บ่บ่บ่ เป็นไง
แมวแมวกินบ่นี่
ก็บอกว่าอีกนาทีนึงมันมา
มาหน่วยเดียว
ไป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 ขอห้อง
ไม่ โอ้ยมันก็มาครับจังหวะเขาเนาะ
โอ้ยเนาะขีปนาวุธยิงมาพอดีครับผม แอง ไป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  มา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 
เฮ้ยมันก็บอกออกเลยเนาะ
บ่เป็นหยัง
มาโบเดก้าโบเดก้า
บ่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  โอ้ยมาอย่างยามนี้ มาแต่วันศุกร์วันเสาร์แท้
ตั้งยอไปดูมันฟังต่อดิ
อุ๊บไปเหรอ โอ้ย ชาโลม อู้ อืม
חמוד.
וואו, אסקה. איפה ילדים?
הם בחופש.
אה, חופש? ילדים חופש?
הילדים וכל המשפחה.
אה, הלך לטייל?
כן.
אה, טוב. זהו?
לא, עכשיו עשר דקות.
אה, עשר דקות. טוב.
עכשיו בטח הם כותבים בקבוצה, ועכשיו הם יגלו, עכשיו הם יגלו שאני לא בקבוצה.
למה, אתה חושב שהם לא ראו עד עכשיו?
לא רואים, אין התראה שזה מישהו יוצא.
โอ้เสียงดังหลายอยู่เด้ ตุ้มๆหลายอยู่เด้ แสดงว่ายิงมาหลายเติบอยู่เด้นี่ ตุ้ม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 อยู่เด้ โอ้โหโอ้โหโอ้ ไปได้ ตุ้มตุ้มอยู่หลายดอกอยู่ตุ้มตุ้มอยู่
ขึ้นมาดิแต่ตัว
โอ้แสดงว่ามาหลายลูกอยู่เด้นี่
มาหลายลูก
เออ
ยิงมา
ไปได้ก่อนแล้ววะไปนะ
อ้าวต่ำก็มีลูกหน่อย
โอ้ ป้า จัง
เดี๋ยวดิ
ยังไม่ได้
ไปมึงกันต่อครับ
แค่ปากเลย